ลูกครืดคราดในคอ ลูกหายใจครืดคราดนะจากสภาวะของโรคกรดไหลย้อนในเด็กนะคะ คือจริงๆต้องบอกว่ากรดไหลย้อนเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทารกแรกเกิด เด็กเล็กเด็กโตได้หมดเลยเด่นของกรดไหลย้อนก็คือว่า กินนมไปร้องไห้งอแงแสบร้อนคอนะคะเนาะแล้วก็ครืดคราดในคออ้วกแหวะนมออกมาและน้ำหนักตัวนะคะก็น้อยหรือน้ำหนักตัวไม่ค่อยขึ้นแล้วก็ไม่สุขสบายร้องไห้งอแงอาจจะคิดถึงนะคะสภาวะกรดไหลย้อนนะคะกรดไหลย้อนเกิดจากอะไรยังไงได้บ้างเวลาเอาลูกกินนมนะคะไม่ว่าจะเป็นกินนมแม่จากเต้าหรือว่ากินนมแม่จากขวดนะคะแม่โบก็จะเน้นย้ำคุณแม่เสมอว่าจะต้องให้ศีรษะนะคะอยู่สูงกว่าในส่วนของลำตัวลูกนะคะไม่ให้หัวต่ำหรือว่าหลังจากที่กินนมเสร็จแล้วค่ะคุณแม่ไม่ได้จับลูกเรอนอนไปเลยทั้งๆที่แบบว่าลูกยังไม่ได้เลอถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้จับลูกเลยเงี้ยค่ะมันก็มีโอกาสนะคะที่อาจจะทำให้นมค่ะมันไหลท้นขึ้นมาเพราะว่ารูดนะคะที่มันระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเขายังทำงานได้ไม่แข็งแรงมีโอกาสที่อาจจะแหวะได้สภาวะนี้ของเด็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากที่กินนมเสร็จแล้วนะคะเพื่อลดนะคะสภาวะการอ้วกแหวะนะคะของลูกแล้วก็ลดโอกาสการเป็นกรดไหลย้อนคุณแม่จะต้องมีการที่แบบจับลูกเรอนะคะจริงๆการจับเรอเนี่ยสามารถที่จะเรอนะคะระหว่างที่กินนมหรือว่าจริงๆแม่บัวจะเน้นย้ำว่ากินไปเลอไปดีกว่าเพราะว่ากินไปปุ๊บนะคะบางทีเวลาที่เรากินนมค่ะมันไม่ใช่มีแค่นมมันอาจจะมีลมนะคะเข้าไปในกระเพาะลูกด้วยเวลาที่มีทั้งลมแล้วก็นมนะคะเข้าไปก็จะทำให้ลูกอึดอัดแน่นท้องปวดท้องถ้าคุณแม่สังเกตคุณแม่จะเห็นว่าลูกค่ะกินนมไปหลับหูหลับตานะคะมือต่อยๆเท้าจิกๆนะคะแล้วก็แอนแอนอันนี้บ่งบอกว่าลูกค่ะมีลมในท้องอึดอัดแน่นท้องนะคะแล้วก็คือสามารถที่จะหยุดจากการกินนมก่อนแล้วก็จับลูกเรอก่อนแบบนี้เป็นต้นถ้าเรากินไปจับเรอไปกินไปจับเรอไปกินเสร็จจบนะคะจับเรออีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะช่วยลดนะคะโอกาสการเกิดที่จะเป็นกรดไหลย้อนได้ก็สาเหตุอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าคุณแม่บางคนให้ลูกนอนเปลจริงๆอ่ะเปลนอนเนี่ยไม่ได้สำคัญจำเป็นไม่ต้องซื้อให้ลูกใช้ก็ได้ที่เรานะคะให้ลูกนอนเปลค่ะมันเป็นเหมือนการที่แบบเราไปสร้างเงื่อนไขนะคะให้เขาอะติดเงื่อนไขว่าฉันจะต้องถูกการไกวแกว่งแบบนี้นะคะท่านถึงจะแบบสามารถนอนได้จริงๆอยากให้คุณแม่ค่ะฝึกลูกนะคะกินนมเสร็จจบอิ่มจับเรอแล้วก็นอนที่นอนของเขานะคะตั้งแต่เบบีเลยนะคะจะทำให้ลูกค่ะคุ้นชินกับการที่แบบฉันถูกฝึกมาแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะให้ลูกนอนไกวเปลและทีเนี้ยคือเปลมันก็จะแบบแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมานะคะลูกก็ทั้งหัวต่ำหัวสูงหัวต่ำหัวสูงนะคะเนาะก็มีโอกาสนะคะที่อาจจะทำให้ลูกค่ะมีสภาวะคือแบบขย้อนนมออกมาได้กรดไหลย้อนได้หลังจากที่กินนมเสร็จจับเรอนะคะจับเรอเสร็จปุ๊บนะคะถ้าคุณแม่แบบกลัวกังวลไม่อยากให้ลูกอ้วกแหวะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะมันก็จะมีอีกเทคนิคนึงก็คือว่าหลังจากที่กินนมเสร็จแล้วค่ะจัดหัวแล้วก็ลำตัวลูกนะคะสูงอย่างน้อยเนี่ยค่ะประมาณ30องศาเพื่อให้แรงโน้มถ่วงของลูกนะคะกดให้นมค่ะอยู่ในกระเพาะนะให้นมของลูกค่ะย่อยให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนาะพอเลย30นาทีหรือว่าบางคนก็อาจจะแบบเป็นชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ว่าลูกเราอ้วกแหวะง่ายยาก มากน้อยกันขนาดไหนอะไรเงี้ยเนาะถ้าสมมติว่าอ่ะโอเคนะคะครึ่งชั่วโมงแล้วเราถึงค่อยจัดให้ลูกนะคะนอนในที่นอนแบบปกติของเขาแบบนี้เป็นเจอว่าลูกนะคะมีอาการที่แบบค่อนข้างเข้าได้กับกรดไหลย้อนแม่โบก็แนะนำว่าคุณแม่ควรที่จะพาลูกนะคะไปปรึกษาแล้วก็ตรวจให้ละเอียดนะคะกับคุณหมอว่าเนี่ยมันใช่สภาวะนี้ไหม